Civic FE ลำนี้ทำอะไรกับเราไปบ้าง ไป สวัสดีครับ ก่อนอื่นต้องกล่าวคำว่าจบที่เราเบาที่สุดเช่นเคยครับ ตามสโลแกน วันนี้เรามารีวิวเจ้า Civic FE ครับ Civic FE ตัว RS จบที่เราครบทุกอย่าง แต่งที่เราครบทุกอย่างทุกฟังก์ชัน เดี๋ยววันนี้ผมมารีวิวให้เพื่อนๆดูว่า Civic FE คันนี้ทำอะไรไปบ้าง แต่งอะไรกับเราไปบ้าง ใช้งบประมาณเท่าไหร่ เดี๋ยวมาดูครับ เริ่มกันที่ล้อครับ คันนี้เลือกใช้เป็นล้อ BBS สเปค 8 นิ้วครึ่ง ขอบ 18 นะครับ 8 นิ้วครึ่ง ออฟ 38 ครับ เป็นล้อเบาโฟร์ฟอร์มิงครับ ส่วนยางต้องบอกเลยว่าถ้าเป็นตัว RS ของ Civic FE เพื่อนๆจะสามารถใช้ยางเดิมได้ ซึ่งยางเดิมที่ให้มาก็เป็นยางที่สมรรถนะสูงมากอยู่แล้วครับ เป็น Michelin Pilot Sport 4 สเปค 235 40 R18 ก็คือเป็นสเปคลงตัวเลยครับ ช่วงล่างจัด fitment คันนี้เราเลือกเป็น Silver Super Seal ครับ ปรับ 30 ระดับ ต้องบอกต้องย้ำอีกครั้งว่า Silver Super Seal ตัวสีส้ม งบประมาณไม่เกิน 20,000 บาท แต่ได้ประสิทธิภาพสมรรถนะโคตรดี โคตรคุ้ม โคตรจบเลยครับ คุ้มมากครับกับเจ้า Silver Super Seal แล้วก็ชุดใหญ่ที่ขาดไม่ได้เพิ่มความมั่นใจในการขับขี่ครับ เป็นชุดเบรกครับ เป็นชุดเบรกหน้า GT6 ครับ คาลิเปอร์ 6 pot สีแดง CNC โลโก้สีขาว จานเป็นขนาด 355 มิลลิเมตรครับ hub กลางเป็น hub สีดำตามแบบฉบับเช่นเคยครับ ลายจานเป็นลาย Type 3ครับ ส่วนด้านหลัง เป็น GT4 ครับ คาลิปเปอร์เป็น 4 pot พร้อมด้วยเบรกมือไฟฟ้าครับ คาลิปเปอร์ 4 pot พร้อมด้วยเบรกมือไฟฟ้า CNC โลโก้สวยงามครับ จานก็เป็นขนาด 355 มิลเท่ากัน hub กลางก็เป็น hub สีดำลาย Type 3เหมือนกันครับ คันนี้อีกอย่างหนึ่งที่เสริมความหล่อให้รถมีมิติ รถลงตัวมากขึ้น fitment สวยงามมากขึ้นด้วยชุดคาร์บอนครับ ชุดคาร์บอนรอบคันครับ พร้อมด้วยสปอยเลอร์หลังครับ สปอยเลอร์หลังทรงเตี้ย แล้วอีกหนึ่งอย่างที่ขาดไม่ได้เช่นกันครับ เป็นชุดท่อครับ เป็นชุดท่อไทเทเนียมจาก JTC ครับ ชุดท่อไทเทเนียมจาก JTC ครับ ออกคู่สองข้าง fitting สวยงามลงตัวครับ ลองดูภาพโดยรวมของเจ้า FE คันนี้ครับ แล้วอีกหนึ่งอย่างสิ่งสำคัญที่เล็กๆ แต่มันทำให้มีคุณค่าก็คือเลือกใช้เป็นน็อตล้อแท้ครับ น็อตล้อแท้น็อตเลแท้ครับ ฝากไว้ด้วยครับกับเจ้า Civic FE RS อยากแต่งหล่อๆแบบนี้ติดต่อมาหาเราได้ที่เพจ OEM Racing ครับ เช่นเคยครับ จบที่เราเบาที่สุดตามสโลแกน เช่นเคยครับ อยากให้ลองมาสัมผัสดูว่าไอ้คำว่าจบที่เราเบาที่สุดของทาง OEM Racing จะจริงหรือไม่จริงแค่ไหนฝากไว้ด้วยครับ เพื่อนๆ ขอบคุณครับ